สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูอาร์ตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆป .5 ของเรานะคะ เราจะมาหลังจากที่เราได้ส่งคลิป เพลงประโยคสามส่วนมาให้กับคุณครูแล้วเนาะโอ้ประทับใจมากเลยค่ะนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงประโยคสามส่วนพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ และในวันนี้เนี่ยจะเป็นการสรุปทบทวนตบท้ายในเรื่องของประโยคสองส่วนแล้วก็ประโยคสามส่วน และเราก็จะมาทำการทดสอบกันว่า จากการที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนเนี่ยนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะพร้อมกันค่ะ พร้อมยังลูก พร้อมแล้วนะคะอ้าว1 2 3ค่ะ ประโยคสามส่วนมีประธานกิริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วนเก่งมากค่ะปรบมือหน่อย ยอดเยี่ยมมากลูกเด็กๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ร้องเพลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาทบทวน แบบฝึกหัดกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะทดสอบความรู้ว่าลูกเนี่ยได้ จากการที่เรียนรู้ไปแล้วได้ผ่านการทดสอบไหมนะคะว่าเข้าใจหรือเปล่าเนาะ ประโยคต่อไปนะคะคุณแม่ปลูกผักสวนครัวไว้ในกระถางนะคะลองมาดูประธานคือใครไม่ค่ะประธานคือใครคะ คุณแม่ถูกต้องจ้ะมีส่วนขยายประธานไหมเอ่ยคุณแม่เนี่ย ไม่มีนะจ๊ะนักเรียนเสียงดังนิดนึงนะเสียงดังนิดนึงต่อไปค่ะคำกริยาคุณแม่ปลูกผักสวนครัวไว้ในกระถางคำกริยาคืออะไรแคทค่ะ
ปลูกค่ะ
ปลูกถูกต้องค่ะเก่งมากเลยปรบมือให้
ปลูกค่ะ
เก่งมากปรบมือให้ต่อไปค่ะกรรมอะไรถูกปลูกคะอีฟอะไรถูกปลูกคะ อะไรถูกปลูกลูกอะไรถูกกระทำคะ
วัวค่ะ
ผักสวนครัวถูกต้องค่ะปรบมือให้ปรบมือให้เก่งมากเลยต่อไป ส่วนขยายกรรมมีไหม ไม่มีเราขีดเลยค่ะขีดเลยนะคะต่อไปค่ะ ขยายกริยา ตอนแรกเราบอกว่า <coughs> ปลูกเนี่ยเป็นคำกริยาใช่ไหมส่วนที่ขยายคำกริยาคืออะไร ส่วนที่ขยายคำกริยาคืออะไร
กระถาง
ไว้ในกระถางเก่งมากค่ะเก่งทุกคน ยอดเยี่ยมมากเลย ข้อต่อไปนะจ๊ะคุณยายของฉันนะคะร้อยพวงมาลัยดอกพุดไว้สวยงามมาก ประธานคือใคร9ค่ะ ประธานคือคำว่าอะไรลูก คุณยายเก่งมาก ยอดเยี่ยมต่อไป สุดท้ายค่ะขยายกริยาเมื่อกี้บอกว่าร้อยร้อยยังไงขยายกริยาเหลือคำว่าอะไรอีก ได้สวยงามมากเก่งมากลูกปรบมือ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราได้ทบทวนในเรื่องของประโยค2ส่วนและ3ส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะมาเข้าสู่กระบวนการของการทดสอบความรู้ของนักเรียนนะคะจากการที่เราได้เรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ได้ ถูกต้องมากแค่ไหนนะคะนักเรียนเปิดแบบทดสอบนะคะใน หน้าที่22ค่ะเปิดยังเจอยังคะ เปิดแบบทดสอบเรื่องประโยค2ส่วนและ3ส่วนในหน้าที่22ค่ะให้นักเรียนเนี่ยเขียนหมายเลข2หน้าประโยค2ส่วน กับให้เขียนหมายเลข3นะคะที่หน้าประโยค3ส่วนนะคะมีอยู่ด้วยกัน5ข้อจับเวลา5นาทีค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเฉลยกันนะคะมาดูว่าลูกใส่หมายเลขประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วน ถูกต้องไหมนะคะ ข้อที่1นะคะ แม่สายบัวแต่งตัวค้าง แม่สายบัวแต่งตัวค้างประโยคนี้เป็นประโยค2ส่วนหรือ3ส่วนคะ
ส่วน
อะไรนะลูก2ส่วน ถูกต้องรับไปเลย1คะแนนค่ะรับไปเลย1คะแนนนะคะ ต่อไป จ้าประโยคที่2นะคะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นประโยคกี่ส่วน
สอง
กี่ส่วนลูก9บอก3ส่วน3ส่วนถูกต้องค่ะรับไปอีก1คะแนน ต่อไปจ้าข้อที่3นะคะข้อที่3นะ ถูกหมดไหมเนี่ย เส้นผมบังภูเขาเส้นผมบังภูเขาเป็นประโยค2ส่วนหรือ3ส่วนจ๊ะ
สองส่วน
กี่ส่วนนะ สามส่วนถูกต้อง ปรบมือได้ไปอีก1คะแนนนะคะ นักเรียนต้องดูด้วยสิลืมไปหรือเปล่าประธานกิยากรรมนะต่อไป ข้อที่4นะคะสุนัขจนตรอกสุนัขจนตรอกเป็นประโยคกี่ส่วนจ๊ะ
สอง
สองส่วน ถูกต้องค่ะรับไปอีก1คะแนน และสุดท้ายข้อที่5นะคะข้อที่5นะคะปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะเป็นประโยคกี่ส่วน2หรือ3คะ
ส่วนค่ะ
กี่ส่วนนะ
ส่วนค่ะ
3ส่วนถูกต้องค่ะปรบมือรับไปอีก1คะแนน